สวัสดีค่ะ การทดสอบลุกขึ้นยืน ห้า ครั้ง หรือ five time sit to stand test เป็นการประเมินความสามารถในการลุกขึ้นยืน ซึ่งสะท้อนความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาและการทรงตัว จากการเปลี่ยนจากท่านั่งไปสู่ท่ายืน และจากการยืนกลับลงมานั่งอีกครั้งค่ะ การทดสอบนี้จึงถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในหลายกลุ่มประชากร เช่น ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยสโตรก ผู้ป่วยบาดเจ็บไขสันหลัง เด็กสมองพิการ หรือผู้ป่วยปวดหลังเรื้อรังเป็นต้นค่ะ ซึ่งใช้ได้ทั้งในทางคลินิกและงานวิจัย โดยการทดสอบลุกขึ้นยืน ห้า ครั้งที่ใช้ในกลุ่มประชากรต่างๆ ก็พบว่ามีความตรงในการสะท้อนความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา และการทรงตัวที่ระดับปานกลางถึงสูง และมีความเที่ยงในการทดสอบซ้ำที่ระดับดีถึงดีเยี่ยมนะคะ แสดงให้เห็นว่าเมื่อนำการทดสอบนี้ไปใช้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีความน่าเชื่อถือในระดับที่สูงนั่นเองค่ะ การทดสอบลุกขึ้นยืน ห้า ครั้งนี้ทำได้ง่ายมาก เนื่องจากใช้อุปกรณ์เพียงแค่เก้าอี้ขนาดมาตรฐานที่มีความสูงประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบหก เซนติเมตร มีพนักพิง ไม่มีที่พักแขน และไม่มีล้อ และอีกหนึ่งอย่างคือนาฬิกาจับเวลาค่ะ ก่อนเริ่มการทดสอบควรจัดท่าเริ่มต้นของผู้ทดสอบให้ถูกต้อง โดยจัดให้นั่งหลังตรง ข้อสะโพกอยู่ในท่างอ เก้าสิบ องศา วางเท้าทั้งสองข้างขนานกันบนพื้น โดยให้ส้นเท้าอยู่หลังต่อข้อเข่าประมาณ สิบ เซนติเมตร และแขนทั้งสองข้างอยู่ในท่ากอดอก หากเราประเมินแล้วพบว่าผู้ถูกทดสอบอาจจะเสี่ยงต่อการล้ม ให้ผูกผ้าคาดเอว หรือสายรัด เพื่อให้ผู้ทดสอบสามารถจับและประคองป้องกันการล้มขณะทำการทดสอบค่ะ สิ่งที่เราจะต้องอธิบายให้ผู้ถูกทดสอบทำคือ การทดสอบนี้เป็นการประเมินความแข็งแรงของขาและการทรงตัวขณะเปลี่ยนท่าทาง หลังคำสั่งเริ่ม ขอให้ผู้ถูกทดสอบลุกขึ้นยืน เหยียดเข่าเหยียดสะโพกให้สุด แล้วกลับลงนั่ง ให้สะโพกแตะเก้าอี้ห้าครั้งติดต่อกัน ด้วยความเร็วที่สุดเท่าที่สามารถทำได้อย่างปลอดภัย และเมื่อครบห้าครั้ง ให้กลับลงนั่งชิดพนักพิงตามเดิม ผู้ทดสอบเริ่มจับเวลาหน่วยเป็นวินาที ตั้งแต่คำสั่งเริ่ม และหยุดเวลาเมื่อหลังของผู้ถูกทดสอบสัมผัสพนักพิงในครั้งที่ห้า ทำการทดสอบซ้ำสามครั้งแล้วหาค่าเฉลี่ย ระหว่างการทดสอบแต่ละครั้ง ให้ผู้ถูกทดสอบพักได้ตามความต้องการ จนกว่าจะหายเหนื่อย หรือพร้อมสำหรับการทดสอบครั้งต่อไป หรืออย่างน้อย สาม นาทีค่ะ ต่อไปจะสาธิตกับผู้ป่วยกันนะคะ พร้อมไหมคะ หนึ่ง สอง เริ่มค่ะ มีอาการหน้ามืดหรือเหนื่อยไหมคะ ผลการทดสอบเมื่อสักครู่ ครั้งที่หนึ่งได้ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ วินาที ครั้งที่สองได้ แปดจุดสองแปด วินาที และครั้งที่สามได้ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ วินาทีค่ะ จะได้ค่าเฉลี่ยของการทดสอบเท่ากับ แปดจุดสองหก วินาทีค่ะ โดยผลการทดสอบเฉลี่ยที่ได้นี้ สามารถคัดกรองการมีความเสี่ยงต่อการล้มในประชากรกลุ่มต่างๆได้ เช่น หากทดสอบในผู้สูงอายุแล้วได้มากกว่า สิบสอง วินาที ในผู้ป่วยพาร์กินสันได้มากกว่า สิบหก วินาที หรือในผู้ป่วยบาดเจ็บไขสันหลังที่ได้มากกว่า สิบห้า วินาที จะถือว่ามีความเสี่ยงต่อการล้ม และในผู้สูงอายุที่ทำได้มากกว่า สิบห้า วินาที ก็จะถือว่ามีความเสี่ยงต่อการกลับมาล้มซ้ำอีกค่ะ นอกจากนี้ยังมีรายงานค่าน้อยที่สุดที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญทางคลินิก หรือเราเรียกว่า clinical significance ของการทดสอบนี้ ซึ่งสามารถบ่งบอกถึงประสิทธิภาพของการรักษาของเราได้ โดยหากผลการทดสอบลุกขึ้นยืน ห้า ครั้ง ใช้เวลาเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าหรือเท่ากับ สอง วินาที ในผู้ป่วยบาดเจ็บไขสันหลัง มากกว่าหรือเท่ากับ สองจุดสาม วินาที ในผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับเวสติบูลาร์ และมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ด วินาที ในผู้ป่วย ซี โอ พี ดี ก็จะถือว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มีความสำคัญทางคลินิกเป็นต้นค่ะ จะเห็นได้ว่าการทดสอบลุกขึ้นยืน ห้า ครั้งนี้ เป็นการทดสอบที่ทำได้ง่าย ใช้อุปกรณ์น้อย และประยุกต์ใช้ได้ในสถานที่ต่างๆ แต่สิ่งที่ต้องระวังระหว่างการทดสอบคือ ผู้ถูกทดสอบอาจเกิดการล้มได้ หรือมีอาการหน้ามืดและเมื่อยล้าระหว่างการทดสอบ ดังนั้นผู้ที่ประเมินควรอยู่ใกล้ชิดกับผู้ทดสอบตลอดทำการทดสอบ มีการสอบถามอาการทุกครั้งหลังการทดสอบ และมีเวลาพักที่เพียงพอระหว่างทดสอบค่ะ อยากติดตามเรื่องราวดีๆ สามารถกดไลค์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือนช่อง Binla Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ